เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะขึ้นทาง ฝั่งทะเลเพราะเราจะรอน้ำลงนะครับ และนี่ก็เป็นทางขึ้นของเราเหมือนเดิม และนี่ก็คือ เห็นไหม วันนี้คนก็เที่ยวเยอะครับ เราจะพาขึ้นไปบนนู้น ไปเริ่มกันเลย ดูทางขึ้นครับ แนะนำให้เป็นรองเท้าผ้าใบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ทางขึ้นวิวแบบ นี่ครับหาดคุ้งทราย เห็นเขาเขียนว่า1 กิโลเมตร นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมุมยอดและตรงนี้ก็เป็นทางไปหาดคุ้งทรายก็จะเป็นไปด้วยกระบองเพชร นะครับ แล้วก็ห้ามเดินนอกเส้นทางประมาณนี้ ไปกัน อยากจะเตือนนักท่องเที่ยวว่า คุณมาเที่ยวครับสถานที่ท่องเที่ยว ถือมากินได้ครับกรุณาถือกลับไปด้วยนะ พยายามอย่าทิ้งอะไรไว้นอกจากความทรงจำแล้วก็รูปภาพถ่ายนะครับ เก็บไปแค่ความทรงจำนะครับแล้วก็อย่าเที่ยวทิ้งอะไรไว้อย่างนี้นะครับ มันจะมองดูไม่ดีนะครับอันนี้คือวิวตอนขึ้นมาจากป้ายเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นกระบองเพชรทั้งนั้นเลยนะครับผมวันนี้ผมเปิดกล้องให้ดูหน่อย บางคนบอกอยากเห็น หน้าเจ้าของ ช่อง นะครับว้าวนี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปกัน มันก็เป็น feel เดินขึ้นภูเขานะครับ ก็เป็น feel ดีอ่ะสองเส้นทาง เห็นไหมครับ เห็นวิวทะเลเปล่า มุมนี้ ส่วนทางเดินก็เดินด้วยความระมัดระวังนะครับ สลับกันไป วันนี้จะพาไปหาดคุ้งทรายครับหาดลับๆสัญญากันไว้ว่าจะมาให้ได้ นี่ครับ โอ้ยแค่นี้ก็หอบแล้ว ดูทางขึ้นเลย แต่อยากให้ทุกคนดูแลกกับความ เหนื่อยความสวยงามที่แลกกับความเหนื่อย เรียวๆกันเลยครับ เห็นไหม เห็นความสวยมุมนี้นะครับ นี่ดูมุมนี้ไงครับความสวยงาม มุมแบบนี้ ดูความสวยงามครับ ล้อมรอบไปด้วย ต้นกระบองเพชรที่เกิดขึ้นเอง วันนี้ทะเลสวยมาก ตัดกับก้อนเมฆเป็นไงครับ ดูดิเหงื่อท่วมแล้วอะ เพิ่งขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมชายหาด ถึงกับขั้นเหงื่อท่วมครับ ไปกันต่อ Let's go และนี่ครับคือ ดูทางเดิน จุดเริ่มต้น ของความ ยากลำบาก นะครับ นี่ครับถึงจุดเริ่มต้นแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู นี่ครับ จุดเริ่มต้นของความยากลำบากครับต้องเดินลง แต่วิวที่ได้มาทุกคนครับ คุ้มมาก อีก1 กิโลอ่ะนี่น่าจะเดินมาได้สัก100 เมตรมั้งนู่นครับเห็นไหมแล้วเดินอ้อมอ้อมไปอย่างนั้น หาดลับๆจะอยู่ข้างหลังครับ ดูแลกมากับความสวยงาม ไงครับ ไปกันดีกว่าครับอันนี้ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ผมบอกว่า เราสมควรที่ต้องเอาผ้าใบมา โอ้โหเหล็กร้อนจี่เลยอะ ซึ่งคนคิดคนแรกเนี่ยสุดยอดเลยนะผมนับถือนะดูเขาทำสะพานให้ด้วย เอ้า ผมแม่งเหล็กร้อนจัด โอ้ย ดูครับเพิ่งมาจากข้างบนนู้น เหล็กร้อนจัดเลยอะ โอ้จับแทบไม่ได้เลย เอานะความยากลำบาก เพื่อจะหาวิวมาให้ทุกคนชมนู่นครับดูทุกคนดูที่ผม ลงมา และนี่ก็คือด้านหน้าครับที่เราต้องไป อันนี้ผ่าน1 จุดแล้วไปกันครับ นู่นครับมีอีกหนึ่งสะพานนะฮะ หุยทุกคน ดูมุมนี้ครับ สวยจริง นี่ครับ ยังมีสะพานเล็กๆดูวิว เฮ้ยตรงนี้สวยจริง ตรงนี้สวยจริงเลย ดูเบื้องล่าง สวยจริงมุมนี้ นี่ครับเราเดินขึ้นไปอีก ทางขึ้นนะครับเดินขึ้นไปอีกครับพอเรามาถึงช่วงนี้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 150 ถึง 200 เมตรไหม แต่ว่าทุกคนหันไปดูวิวทะเลครับ ริบๆมันก็ปักปือน้อยนะครับลงไปนู่นอีกก็ปากน้ำปราณ เมฆสวยมากวันนี้ทุกคน เมฆสวยจัด ไปครับ เขาก็มีราวบันไดให้จับไปนะครับขึ้นไปข้างบน Let's go โอ้โหให้ดู อึ๊บ เหล็กร้อนจัด เหล็กจับไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้มาเที่ยวก็ดูกันด้วย ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเส้นทาง ให้ได้ดูวิวนะครับ เพราะว่าลงคลิปแรกไปอ่ะ คอมเมนต์ว่ามองแทบไม่เห็นวิว เหมือนผจญภัยเลย ร้อนร้อนร้อน นู่นครับ ยังมีไปอีกครับจะมีนี่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไป let's go รอบนี้เลย ออกแนวนี้เลย เพื่อทุกคนนะครับ อาจจะมีเสียงหอบตลอดเส้นทางแหละ หอบแน่ นี่ น่าจะยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยที่ผมมา มันก็จะเป็นแดดกับ เขาเรียกอะไร แดดกับที่ร่มสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูมุมนี้ครับทุกคน ผมขอกางไม้ก่อน ในกล้องจะเห็นคนเดินไหมครับรีบๆนู่นดูมุมนี้ เราขึ้นมาจากนู่นหลังเขานู่น เห็นไหม มุมนี้สวยมาก ทะเลแสนกว้างใหญ่ ทะเลแสนกว้างใหญ่ ไปลุยกันต่อ ฝั่งไหนอากาศร้อนจะจัดงี้ก็เตรียมน้ำมาด้วยนะครับแล้วก็ ตรงไหนที่ร่มก็สบายอ่ะ นี่ครับต้นกระบองเพชรเพียบเลย เราก็ลุยกันไปต่อครับ รีบเดินครับกะว่า อากาศร้อนแบบนี้ถ้าร้อนจัดๆสงสัยจะ แย่นะ นี้จะไม่มีโขดหินแล้วนะครับ นี่จะเป็นทางแบบนี้เลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะถึงหรือยัง นะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆ แนะนำมาเที่ยวก็เตรียมร่างกายมาให้ดีแล้วก็ อย่างน้อยควรจะมา2 คนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ได้ช่วยกันได้แล้วก็ ถ่ายรูปแคปเบอร์ของเจ้าหน้าที่ข้างล่างไว้ แนะนำนะครับแคปเบอร์ ของเจ้าหน้าที่ไว้ครับเพราะว่าเผื่อเหตุฉุกเฉินเราได้โทรได้ เพราะว่าจะมีพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ หุย โหตรงนี้เขาร่มรื่นเลย พูดไม่จบก็จะมีเจ้าหน้าที่หูย ผีเสื้อเพียบเลยทุกคนดูครับ ร่มรื่นปะ สุดยอด เป็นนี่ครับเป็นซุ้มเลย เห็นไหม เป็นซุ้มเลยครับ ร่มรื่นมา พูดไม่จบว่า พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาจะคอย standby สำหรับนักท่องเที่ยวอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ถ่ายรูปไว้เหมือนผมที่มาเที่ยวคลิปแรก ใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับ คลิปแรกพาไปจุดชมวิวผมก็จะถ่าย รูปของเจ้าหน้าที่ไว้ เบอร์โทรไม่ถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ เสียงทะเล อย่าบอกนะใกล้ถึงแล้ว เหนื่อยมาก นี่ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ Let's go ไปกันต่อ ตรงนี้ร่มรื่นเลยอะแบบเหมือนได้พักเหนื่อยเลยอะ เขาบอกว่าตรงนี้น้อยคนมากที่จะมาถึงนะครับผมเข้าใจแล้วแหละ อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งที่ได้มานะครับ เจ้าที่บอกว่าตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ที่เป็นร่องแบบนี้ก็น่าจะ ประมาณว่าน้ำเซาะนะ โอ้ทุกคน สุดยอด อ๋อป้ายเสียหายยินดีต้อนรับหาดคุ้งทราย ทุกคนกล้องโฟกัสไหมโอ้โหดูเหงื่อ กล้องโฟกัสไหมครับเห็นทะเลแล้วครับ เฮ้ย เห็นทะเลแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นเขาไหมครับ กล้องอาจจะจับมุมได้ไม่เยอะไหนผมขอ ดันกล้องขึ้นสูงนะครับให้ทุกคนเห็นก่อน เป็นไงบ้างครับเห็นไหมใกล้ใกล้ยังครับ ได้ยินเสียงคลื่นแล้วอะ โผล่ฟับเป็นทะเล อ้าวโผล่ฟับเป็นทะเล อ้าว
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
โผล่ฟับเป็นทะเล อ้าว นึกว่าโผล่แล้วเป็นทะเลเลย จากตรงนู้นมา นึกว่าโผล่ฟับเป็นทะเลไม่ใช่ครับยังไม่ถึง นี่หินลื่นนะครับต้องระมัดระวัง เขาบอกว่าหาดคุ้งทรายเนี่ยเป็นหาดลับๆนะครับของเขากะโหลกซึ่งน้อยคนฮะ จะมาถึงซึ่งผมเองถ้าไม่ได้คุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้แนะนำแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ย ทุกคน โอ้โหเหงื่อชุ่มเลย เห็นทะเลไหมครับ ว้า นั่นทะเลนะครับเราเห็นใกล้ๆแล้วอะแต่ทางลงยังมีไปอีกอะ ไปกัน เราเห็นทะเลแล้วนะแต่ดูทางลงครับเดี๋ยวต้องลงไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วทุกคน เฮ้ย เห็นไหมครับ เฮ้ยมีเรือมีพี่ๆทำอะไรอะ ทุกคน โอ้แทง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  ดูทะเลลืมดูทาง นี่ครับ โอ้พี่ๆก็มาทางเรือ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้คือ ฝั่ง สันคอเขาที่แช่ในน้ำที่ผมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิป ดูทางลงครับโอ้ย โอ้ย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 ทิมทิมทิม เฮ้ย สุดยอด มาถึงแล้วครับหาดคุ้งทราย นู่นครับทางลงแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ และนี่ก็เต็มไปด้วย กระบองเพชรนะครับนู่นทางลง แล้วเราก็มาถึงแล้วหาดคุ้งทราย โอ้โห สวยงามจัดทุกคน เฮ้ยดูชั้นหินดูแค่ชั้นหินพอ อันนี้แสงไม่ถึงใช่ไหมอ่ะตรงนี้ครับ ดู อย่างเท่ ถึงแล้วครับ แล้วนั่นก็มีพี่ๆค่าถอยนะพี่ ค่าถอยกันอะ เขาน่าจะมาทางเรือผมกลับทางเรือเขาได้ไหม เฮ้ยทุกคนดู ใครจะคิดว่ามันจะมีหาดแบบนี้ กับเขากะโหลก สุดปลายของเขากะโหลกที่จมอยู่ในน้ำมาตลอด ใครจะคิดว่ามันจะว้าวจะมีหาดแบบนี้ทุกคน สุดยอด สุดยอดเลยครับ แล้วดูพื้นทราย อันนี้เขาคาดหอยนะ น้ำยัง มันยังเปียกๆแต่ว่าน้ำท่วมถึงแล้วดู หิน ที่แช่น้ำไว้ทุกคนดูสีดิ เฮ้ย สุดๆ ผมขอถ่ายเก็บภาพ GoPro แป๊บนะครับ ว่าถ้าให้เดินขึ้นเขาไปเหมือนเดิมสงสัยจะไม่ไหว เดี๋ยวผมขอถ่าย GoPro ไปด้วย ทางลงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไปกับผมไหม ชัดนะคะลุยนะครับ <laughs> นี่ครับทางลงก็เป็นอย่างนี้